เช้าวันที่ 7 มีนาคม เราเตรียมตัวออกเดินทางไปดูภูเขาไฟฟูจิที่ Kawaguchiko มารับรถเช่ากันแต่เช้า เดินสำรวจรถรอบคัน
วันนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปฟูจิกันนะคะ โดยเช่ารถจากโตโยต้าเลยนะคะ ชื่อรุ่นโตโยต้าลูมี่นะคะ แต่ว่าระหว่างทางไปเรามีขลุกขลักนิดหน่อย หลงทางนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรามี IC card ไปได้ทุกที่ค่ะ
ระหว่างทางขับรถผ่านฟูจิเค แวะกินเส้นโซบะกันก่อนพร้อมด้วยซุปร้อนๆ แวะถ่ายรูปกันที่ Kawaguchiko Station Rising เงาฟูจิ
ค่ะหลังจากวันนี้นะคะตอนแรกเราตั้งใจมากินเทมปุระกันมากๆเลย แต่ว่าร้านปิด renovate ค่ะ เราเลยมากินร้าน Original Set โอโตะค่ะ ดูร้านวันนี้คนเยอะมากเลยนะคะ รสชาติก็โอเคค่ะ แต่ว่าถ้าเลือกได้กินเทมปุระอร่อยกว่า โอ้นี่คือ Lake คาวากุจิโกแล้ว
นี่ไงพูดสิพูดพูด ปักป้ายเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
แวะซื้อคุกกี้ร้านดังฟูจิยาม่าคุกกี้ สวยๆ กับบรรยากาศชิลๆริม lake ขับรถเรื่อยๆ มาถึงจุดแวะพักต่อไป โออิชิพาร์ค
I've been thinking about myself today, thinking how I changed,
เติมความหวานด้วยไอศกรีมครีเมียร์
and how I really don't care if you are here or if you don't stay. Now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry.
บรรยากาศสองข้างทางหนาวๆเหงาๆ กับ หิมะสวยๆ
'Cause all we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why. Do you remember that night we met? I thought you looked so fine.
ตอนนี้ค่ะเรามาถึงแล้วนะคะ หมู่บ้านน้ำใสนะคะ อยากรู้ว่าเป็นยังไงตามไปชมเลยค่ะ แต่วันนี้สโนว์ตกอยู่นะคะ
I've been thinking about myself today, thinking how have I changed?
มื้อเย็นแวะทานกุ้งเทมปุระร้านท้องถิ่นของที่นี่
Are here or if you don't stay. Now I'm feeling those winter blues,
คืนนี้พักที่ฟูจิวิวโฮเทล ที่นี่มี ออนเซ็นด้วยนะคะ
but I don't wanna cry.
หิมะตกเบาๆ ช่างโรแมนติกเหลือเกิน
Laugh it off here or if you don't.
อาหารเช้าที่โรงแรมมีให้เลือกหลากหลาย
Now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry. 'Cause all we ever do is laugh it off. How have I changed? And how I really don't care if you are here or if you don't stay. Now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry. 'Cause all we ever do is laugh it off.
สโนว์ปกคลุมเต็มหน้ารถ ต้องช่วยกันเอาสโนว์ออก
ตอนนี้นะคะ เราทำความสะอาดรถก่อนออกเดินทางอีกครั้งค่ะ เราไม่ได้เห็นฟูจินะคะ เราเห็นแต่ snow ค่ะ ไม่มาเลยไม่ชอบอะเร็วๆ
ถ่ายรูปมุมไหนก็ไร้ซึ่งเงาฟูจิ วันนี้มอบหน้าที่ให้พิธีกรขับรถด้วย ถึงแล้วโกเทมบะพรีเมียมเอาท์เล็ต มาที่นี่ก็ยังไร้ซึ่งเงาฟูจิอีกตามเดิม ต้องช็อปหนักๆแทนเพื่อทำใจ ขับขึ้นเขามาถึงหุบเขาโอวากุดานิเมืองฮาโกเน่เพื่อมากินไข่ดำ โชคดีอีกแล้วไข่ดำหมดจ้า
Sorry, I forgot your name and it's not your
ขับมาถึงโตเกียวเวลาประมาณ 2 ทุ่มนะคะ เริ่มหิวก็เลยหาร้านชาบูแถวๆโรงแรม ร้านนี้เป็นร้านบุฟเฟ่ต์
I want you.
วันนี้เที่ยวทั้งวันเหนื่อยแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย